สวัสดีครับคุณผู้ชม ตะลึงพบเครื่องประดับซาอุทิ้งแม่น้ำวัง ประเมินมูลค่าไม่ได้ ซึ่งชาวบ้านลำปางสุดตะลึงหลังพบเครื่องประดับโบราณจำนวนมาก ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋า ถูกทิ้งอยู่ภายในแม่น้ำวัง ซึ่งประเมินมูลค่าไม่ได้ เบื้องต้นชาวบ้านที่เคยไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย คาดว่าน่าจะเป็นของแขกชาวซาอุดิอาระเบียที่มีฐานะร่ำรวยนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าชาวบ้านที่ไปดำน้ำยิงปลาในแม่น้ำวัง ในช่วงช่วงเขตบ้านของท่าแมชัย ตำบลเกินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ก็ได้เจอกระเป๋าสีดำแบบผู้หญิงจึงนำขึ้นมาบนน้ำ เมื่อเปิดถูกกลับพบว่าเป็นเครื่องประดับจำนวนมาก มีทั้งแหวน ต่างหู สร้อยคอ ลักษณะเป็นของโบราณ รวมจำนวนทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเนื้อเครื่องประดับแหวนเป็นลักษณะคล้ายเนื้อนาค เนื้อเงิน และทองคำขาว ส่วนหัวแหวนมีหลากสีทั้งสีฟ้า สีน้ำเงิน และสีชมพู ซึ่งชาวบ้านได้บอกว่าเครื่องประดับดังกล่าวไม่น่าจะเป็นของที่ทำขึ้นมาในประเทศไทย เพราะทุกชิ้นดูด้วยสายตาไม่ใช่เครื่องประดับที่คนไทยนิยมสวมใส่อย่างแน่นอน และหนึ่งในเพื่อนดำน้ำยิงปลาด้วยกันนั้นชื่อต้น จู่ๆก็ได้เกิดอาการชักกระตุกขึ้นมา เพื่อนๆจึงนำเครื่องประดับพร้อมนายต้นไปพบกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพนับถือ พระอาจารย์บอกว่ามันเป็นของแขกหรือของอิสลามนั่นเอง และเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรเก็บไว้กับตัวเอง ให้รีบนำกลับไปไว้บริเวณที่พบเป็นครั้งแรก จากนั้นเองนายต้นก็หายจากอาการชักกระตุกทันที ซึ่งจากการสอบถามนายชัชพงษ์ วงศ์ชัยสิทธิ์ อายุ ห้าสิบห้า ปี หนึ่งในชาวบ้านแถวจังหวัดลำปาง ได้เปิดเผยว่าเนื่องจากตนเองได้เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งมักพบเจอแขกชาวซาอุดิอาระเบียที่มีฐานะร่ำรวยชอบสวมใส่เครื่องประดับประเภทนี้ ที่ตนชอบสังเกตนั้นเพราะว่าเครื่องประดับมีรูปร่างที่แปลกไม่เหมือนกับเครื่องประดับของคนไทย และเมื่อพบเห็นก็จำได้ทันที จึงคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องประดับของชาวซาอุดิอาระเบียนั่นเอง โดยชาวบ้านตั้งข้อสงสัยว่าเครื่องประดับที่พบเกี่ยวข้องกับข่าวดังในอดีตหรือไม่ เพราะว่าจุดที่พบอยู่ห่างจากบ้านของนายเกรียงไกรเตชะโมกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งต่อมานายประเสริฐ ชั้นบุญเป็ง นายอำเภอแม่แม่พริก ระบุว่าจากการตรวจสอบด้วยสายตาพบว่าคล้ายเครื่องประดับของชนชั้นสูงของทางอาหรับ และจากรูปแบบไม่น่าจะใช่เครื่องประดับสมัยใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องประดับสมัยโบราณ ขณะนี้อยู่ระหว่างการหาผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นกรมศิลปากรให้ไปตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องกับคดีเพชรซาอุในอดีตหรือไม่ แต่ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงใดๆ เป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยของชาวบ้านเท่านั้น